คือประเด็นก็คืออะไรคือคู่นี้คือหลิงหลิงคองกับออมกรณ์นภัสเนี่ยนะฮะก็จริงๆเนี่ยมีคนต้นเหตุก็มีคนมาคอมเมนต์แซะในโซเชียล
ค่ะ
บอกเฮ้ยเธอสองคนน่ะไปวิ่งเล่นในหนามบอลเหรอ ไปวิ่งเล่นในสนามบอลที่จัดงานบอลช่อง3จริงๆเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยมันถ้า คือภาพเนี้ยคนคิดคนไม่คิดอะไรก็คือเขาก็วิ่งหนุกหนานในงานบอล
มันก็ดูเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแสดงถึงความผูกพันของทั้งคู่ เห็นเขาวิ่งเล่นกันหลิงออมนะเขาจะป่ะแต่กลับที่ชาวเน็ตบางกลุ่ม มองว่าทั้งคู่พยายามทำตัวให้ดูโดดเด่น บางคอมเมนต์บอกว่าไงรู้ป่ะเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยไม่เรียบร้อยไปเปรียบเทียบกับนางเอกในช่องคนอื่นๆด้วยนะ
ก็คนอื่นเขายืนกันเรียบร้อยนี่ก็วิ่ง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 อันนี้คือมุมคนที่แบบดูไม่โอเคอ่ะ
คนอื่นพูดที่เอามาแซะนะ
คนที่มาแซะทีนี้ก็ไปเจอหลิงหลิงกับออมสองสาวเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาแต่งตัวออกงานอีเวนต์แปลงโฉมเป็นสองเงือกสาวสวย
สองสาว
สองเงือกอันนี้แปลงในแบบอินเตอร์
เป็นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แบบเป็นเงือกสาว
นักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้หลิงออมก็บอกว่า ก็เห็นดราม่าดังกล่าวแล้วนะใครจะคิดยังไงก็ปล่อยเขาคิดกันไปนานาจิตต่างต่างจิตต่างใจไม่เป็นไรค่ะ ถามต่อบอกชินกับข่าวดราม่าไหมออมบอกเลย ก็คงไม่มีใครชินหรอกกับการโดนด่าแบบนี้แต่ต้องปล่อยและไม่เข้าไปอ่านค่ะตอนนี้รู้จักวิธีการจัดการความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเราต้องจิตใจเข้มแข็งเราอยู่ตรงนี้เราตั้งใจทำงานของตัวเองดีกว่าที่ผ่านมาก็ให้กำลังใจกันและกันอยู่แล้วทีนี้ก็มีเรื่องอื่นต้องเคลียร์อีก
ค่ะ นะคะ เรื่องอื่นที่ต้องเคลียร์ก็เพราะว่าเนี่ยสองท่านเนี่ยนะคะน้องหลิงน้องออมเนี่ยนะคะเขาออกอีเวนต์กันแบบฉ่ำมากออกอีเวนต์กันแทบทุกวันเจอพี่สื่อบ่อยมากแน่นอนว่าต้องมีผลกระทบต่อสุขภาพ ก็ต้องแบบนี้ก็คือต้องถามหน่อยว่าดาราเนี่ยออกอีเวนต์บ่อยๆมีวิธีการพักผ่อนดูแลตัวเองไงให้หน้าผมเป๊ะแบบนี้จำสคริปต์ยังไงพูดเกี่ยวกับลูกค้ายังไงให้มันเป๊ะปังได้แบบนี้
ก็ต้องเตรียมตัว นะแล้วก็หลิงออมก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาทำงานหนักมากจนเวลาพักผ่อนน้อย
ค่ะ
หลิงหลิงก็ รู้สึกได้ว่าเวลาที่เราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แต่ ไอ้ร่างกายมันไปไงแต่บางครั้งร่างกายก็ตอบโต้มาไม่ไหว ทำได้ไม่สุด พอรู้สึกว่าทำได้ไม่สุดเนี่ยตัวเองก็จะเสียใจ
ใช่เหมือนสาวออมบอกว่าบางทีทำงานเยอะพักผ่อนน้อยคราวนี้น้ำตาลมันตกพี่เต้น พอน้ำตาลมันตกมันก็มีหน้ามืดบ้างคล้ายจะเป็นลมในงานฟุตบอลช่อง3ที่ผ่านมาเหมือนกันนะมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายต้องการการพักผ่อนและก็เลยพยายามหาเวลาดูแลตัวเองพักผ่อนด้วยอะไรด้วยคุณผู้ชม
ฟังเสียงคู่นี้กันฮะ
ค่ะ
ใครจะคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาคิดไปก็คือแฟนคลับพวกเรารู้หลายๆคนส่วนมากคนส่วนมากก็รู้ว่ามันคืองานบอลเราวิ่งกันเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการฟินอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้ยังไงอะไรอย่างงี้เหมือนกันนานาจิตตังค่ะไม่เป็นไรจริงๆก็ไม่ค่อยชินหรอกใครโดนว่าจะชินได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ว่า ปล่อย เราก็ไม่ต้องไปอ่านแค่นั้นเองปล่อยให้เขาคิดของเขาไปต้องจิตใจเข้มแข็งค่ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็ ตั้งใจทำงานของเราดีกว่าไม่ใช่แค่พี่หลิงด้วยนะครอบครัวทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยฮีลใจให้เราคอยให้กำลังใจเราเสมอ
อืม จริงมี plan ที่จะพักค่ะเพราะพอหลังๆมาทำงานเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบร่างกายเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยแบบว่า plan ที่จะมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างเพื่อที่จะแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นจุดที่แบบเริ่มไม่สบายบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วรู้สึกว่าบางงานคือหลิงเป็นคนที่ทำงานแล้วหลิงอยากเต็มที่กับงานแล้วพอบางครั้งร่างกายไม่ไหวมันก็รู้สึกว่า งานออกมาไม่สุดอะไรหลิงก็รู้สึกว่าเสียดายโอกาสที่เขาเข้ามาแล้วส่วนมากก็จะเลิกงานดึกแล้วก็ตื่นมาทำงานเช้าแล้วก็เลยแบบตอนเย็นคือไม่ค่อยจับโทรศัพท์ที่เห็นหายไปไม่ใช่อะไรทำงานนะคะ
ใช่
ก็ที่เห็นหายไปก็คือทำงานแล้วก็พักผ่อนเพราะว่าพอทำงานเสร็จดึกแล้วน้องบอกว่าน้องก็จะไม่จับโทรศัพท์พยายามพักผ่อนและนอนเลยเพราะว่ามันเป็นนะพี่เต้นบางทีเราจับโทรศัพท์เราจะอ่ะประมาณ5 นาที
ไม่มี
มันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วบางทีแสงสีฟ้า blue light จากโทรศัพท์มือถือมันทำให้เรานอนไม่หลับนะแล้วก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะมากมายบางทีเราเข้าไปเผือกเรื่องชาวบ้านอ่ะ
แล้วเวลาโดยเฉพาะไถต่อเนี่ยนะไถไม่มีวันจบสิ้นไม่มีวันจบ
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวจริงๆพี่เต้นหนูว่าแบบเคยแบบว่าเล่นๆว่าอ๋อเดี๋ยว15
เป็นชั่วโมง
นาทีแล้วกันดูข่าวสารนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นไปอ่านข่าวได้
เป็นชั่วโมง
พี่รู้ตัวอีกทีคือเที่ยงคืนกับตีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีระยะห่างจากโทรศัพท์ของเราได้บ้างอะ
เหรอ หนูดูคลิปอะไรนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งอะเป็นลักษณะไม่ลักษณะไหน
ดูเยอะอ่านข่าว ลักษณะอ่านข่าวใน Twitter บ้างใน
เหรอ
X บ้าง
เอ๊ะใน X นี่มันจะเป็นแนว
สืบสวนสอบสวน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
เหรอ
บางทีมีการแบบ
ไม่
บังคับขู่เข็นหนูดูแปลกๆห้ามพูดห้ามพูด
เหรอ พี่กลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะรู้ว่ามันสด
คอนเทนต์ใช่ไหม
คอนเทนต์ต่างๆ
อ๋อ
ก็ถามมาก็ตอบไปก็อยากรู้ก็ตอบอะ